เอาเลยเจ๊พ่อ
เอาเลยไปเลย
โอ้
โอ้
ยเสียงคือแปลกๆเลย
เสียงแปลกว่ะ นี่มาแอบถ่ายการ์ตูนนะครับนี่ มันที่แต่งรถเบิ่งครับมันที่แต่งรถอืม หน่อยๆเนี่ยแต่งรถเป็นนะครับ เขายังยัดทอบุครับ นี่ครับบ้านหลังนั้นเราก็เฮ็ดไปแล้วเด้อครับ อยู่ได้แล้วครับนอนได้แล้ว เป็นหยังตวน เอ้า โอ้ยเหยียบขวดโอ้ยอย่าไปเหยียบรถเด้อ รถดีๆเอารถขึ้นดีๆด้วย
ยังอ่ะ
มันมีขายอย่างเนาะลืม เออยัดใส่รถครับ
เออกับมันบ่มีใครอ่ะ เนี่ยมันตาย
ที่ไปใช้ ขี่เล่น
จะอ้วน
ไป ขี่มึงดู
มันบ่ได้ยินเสียงแท้ๆป่ะ
จับรถไว้น้ำอย่าเอาถิ่มรถลงจังซั่น เออยัดเขา น้อยๆแน่ๆก็อยากแต่งรถห้ามถอยหลังเดินหน้าเลยบัดนี้ อยู่เดินหน้า นั่นละ พอเคยขี่แต่น้อยๆอ่ะ
ไม่ไม่พี่บ่ได้แล้ว โอ้
ถือรถไว้น้ำเออยัดเขาไหม โอ้ ซัปเปอร์มันตัวนี่เสียง เสียงก็ยังตดแท้ โอ้ย โอ้ยยังเป็นมักแห้งเนาะเสียงนี่เนาะ
ได้ยินบ่
ได้ยิน ขี่ลงมาพี่เลยขี่ลงมาพี่ ขี่ลงมาพี่เลย
นี่
โอ้ เอ้าดูดีเที่ยว ถือรถไปถือไปเดี๋ยวพอเฮ็ดให้ อยากได้ความแรงแบบไหน
ต้องได้แค่ยิน
เดี๋ยวพอไปเอาขากล้องก็ได้แป๊บนึงท้านี่ เอาครับวันนี้ผมก็ซ่อมรถให้การ์ตูนแล้วนะครับ อยากได้เสียงดัง
เดี๋ยว
ไปลอง
ขี่ไปทางไหน
พูดลงไปพุ่น เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยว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  เอาไปไปเบิ่งดู
เอาเลยเจ๊พ่อ
เอาเลยไปเลย
โอ้
โอ้
ยเสียงก็เป็ดเป็ดเป็ด
เสียงแปลกว่ะ นี่ครับน้องว่าเสียวรถไป โรงเรียนนะครับ
ได้ยินเสียง
เพิ่นว่าสิขี่จักรยานเข้าไปจอดไว้ในบ้าน แต่ผมบ่ทันให้ไปเพราะว่าอยู่ปหนึ่งย้านเขาลักจักรยานเนาะครับเนาะ ไปจอดจากนี้เข้าไปประมาณห้าสิบกิโลเออ ห้าสิบกิโลครับ ห้าร้อยเมตรจากนี้เข้าไปในบ้านนะครับ
คนคือรถแข่งเลยอ่ะ
มันฝืดวะฝืดวะ ฝืดด้วยติ
เออ
นะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ ฝากเป็นคลิปบนโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะ
อยากได้อีหยังเรียบินบ่
เรือบิน
เออเรียบินมาขี่เสื้อรุ่น ในบินเข้าไปในบ้านเลย
เรือบิน